สองสาม มามาใกล้ๆโอ้ยได้ ครบหนึ่งชั่วโมงแล้วนี่ เปิดฝาแล้วเด้อครับโอ้ยเป็นเออตายหมดโอ้ยเพื่อน โอ้ย อ้าวสบายดีครับ มาเมื่อนี้ได้เมนูไหม อบไก่ ในหม้อคือเก่า นี่ ไก่นี่เอามาเบิ่งไก่ไกลๆเนาะ วัตถุดิบ ข่าตะไคร้ ใบมะกรูด ไก่เหนียวไก่เหนียว อ้าวบาดนี้ พอแล้วก็ ใส่พริกตำพริกก่อนใส่พริก
โอ้ยเห็นอย่างกินแล้วพี่น้อง
ตำพริก ตำพริกอยู่
มีตากล้องให้อีกพี่น้อง
อบไก่ครับอบไก่
เอาแซ่บๆเด้อหวานๆน่ะน้ำตาลหกประมาณนั้นน่ะ
แซ่บบ่แซ่บกินผู้เดียวเนอะ ตำพี่น้องตำพริกก่อน นี่ใส่ตะไคร้เด้อตำตะไคร้กับพริกใส่รวมกัน สูตรไผ่สูตรมัน อบไก่อบไก่นี่ข่าตะไคร้ พริก ตำใส่รวมกัน ใบมะกรูดจัก น้อยนี่ ตำมันนี่ นะมาเบิ่ง ข่ากับตะไคร้เนาะ อืม ตำมาตั้งตำแรกหลาย ตำพอดี ทำใดทำหนึ่งพอดี ตำแรกหลายมันกินยากนะ มันจะกินต้นไก่ อืม อ๋อพร้อมแล้วพี่น้องเลยบาดนี้ พร้อมแล้วก็เทลงเลยบาดนี้ฮะ ใส่เครื่องแล้วบาดนี้ ใส่ตะไคร้ใบมะกรูดเรียบร้อยแล้วกัน ไม่ได้ใส่อย่างไรบัดนี้ใส่รสดี โอ้หลายคน
พี่น้องพี่น้องใส่หลายใส่หลายแซ่บหลาย
อ๋อ ใส่หลายแซ่บหลาย อบไก่อบไก่ แล้วเปิดไม่ได้ แล้ว
แล้วไม่ได้กินเนาะ
แล้วไม่ได้กินมั้นี่ มัว อืมได้อยังนะ น้ำตาลจะได้เพิ่มความหวาน โอ้ยันหวานพูดแล้วกันว่านี่ เพิ่มความหวาน เพิ่มซอสเข้าไปอีกครับ ซอสหอยจักตราอย่างโมหุคือกัน เพิ่มความนัว สุดท้ายก็ตามตะไคร้ลงไปอีก รสใหญ่นี่ ใส่ครบหมดแล้วมันนี่อ่ะ นี่ เตาแก๊สได้บ่เป็นเตาฮะเลยครับแค่ที่เตาฮะแล้วบัดนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เติมน้ำหมดเด้อ เอาน้ำล้างครกเลยใช่ มามาใกล้ๆพี่ ใส่น้ำไปแล้ว เดี๋ยวฝาปิดแบบนี้ เห็นคนทำอยู่บนเนาะว่าคนไทยกันเลย ไปจูดแบบนี้
เอาแม่แม่นะ เลิกเลิกเองนะ เชื่อนะ
เอาไฟเบาๆมันโมเมนต์เตาถ่านนะนะเอาไฟเบาๆ นี่เป็น รอประมาณสัก ครึ่งชั่วโมง เอา เดี๋ยวครึ่งชั่วโมงค่อยมาเบิ้ง มามาใกล้ๆโอ้ยได้ ครบหนึ่งชั่วโมงเลยนี่ เปิดฝาแล้วเด้อครับโอ้ยเป็นเออตายหดโอ้ยเพื่อน โอ้ยบาทนี้ครับกับบาทนี้ พร้อมแล้วครับบาทนี้ ปิดแก๊สกันได้บาทนี้ เอา ตักใส่ถ้วยกันเด้อครับบาทนี้ พร้อมกินบาทนี้ แซ่บหลาย น้ำน้ำน้ำ ชิมก่อน อืม ประมาณนี้แหละพี่น้อง เอา เดี๋ยวขออนุญาตไปกินก่อนเด้อ
ดูมาไปถ้วยฮะ
ทำนี้ก่อน เฮ้ย พอไปเลย